เป็นไง ตากล้องใช้ได้ไหม <laughs> ทุกคน
โอเค โอเค
ฝากตากล้องมือใหม่ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะจะมาทำการรื้อไข่บอนกระดาษด่างต้นใหญ่นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้นะคะ ป้อมได้ปรึกษากับอาจารย์ป้อมนะคะ ที่เขาทำสวนบอนกระดาษด่างเนาะในเรื่องของการที่เราจะไม่รื้อนะคะ เราจะไม่รื้อไข่เนี่ยได้ไหมนะคะ อาจารย์ก็บอกว่า เอ่อจะต้องนะคะจะต้องรื้อออกมา เพราะว่าถ้าอายุเขานะคะได้ได้ได้หกเดือนขึ้นไปแล้วเราจำเป็นต้องรื้อเพราะว่าอย่างต้นใหญ่นี่นะคะเนี่ยจิโน่ลองมายืนสิลูกจิโน่ลองมายืนกับต้นบอนกระดาษด่างเนี่ยค่ะเขาค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เราจำเป็นต้องรื้อเนาะเพราะว่าถ้าไม่รื้อบางทีไข่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะฝ่อจะเน่าไปเปล่าๆฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมาทำการรื้อไข่กันนะคะแล้วก็ตัวที่มันเป็นเอ่อลูกๆนะคะ วันนี้ก็จะทำการแบบรื้อออกมาปลูกด้วยนะคะเนี่ยค่ะอย่างตัวเนี้ยต้นเล็กนิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าเขาก็มีการให้ลูกแล้ว อยู่ที่เนี่ยค่ะ เขาไอ ตัวเนี้ยค่ะ คือต้นใหญ่เนี่ยมัน มันมีไข่รอบนะคะ แต่ว่ามันยังมันยังไม่ออกมาฉะนั้นวันนี้ป้อมต้องจัดการรื้อออกมา เพราะว่าถ้ามันอยู่ด้านล่างเกินไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะฝ่อไปเปล่าๆไงก็เลยจะต้องทำการรื้อนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาทำการรื้อกันนะ อย่างแรกเลยนะคะ เจ้าต้นนี้นะ เดี๋ยวป้อมจะทำการให้เขาอยู่ในตะกร้าใหญ่พร้อมๆกับพวกรุ่นพี่เขานะคะ เพราะว่า อันนี้เขาอยู่ในเข่งใหญ่ตะกร้าใหญ่แล้วนะสองต้นนี้นะคะ นี่ หรือเจ้าเข่งเล็กก่อนนะคะ แยกก็แยกตัวต้นลูกออกด้วย แล้วก็เปลี่ยนไซส์ก่อนนะ ยกตัวต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเทดินใส่ในถัง อ่างกระบะปูนอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆแยกเจ้าต้นเล็กออกมานะคะ อย่างแรกเลยก็เคาะก่อนเลย ย้ายได้ไม่นานเนาะแม่เนาะ กี่เดือน ถึงเดือนไหม
ประมาณเดือนกว่า
อืม ก็ต้องขยับไซส์ให้อยู่อีกนะคะ เปลี่ยนไซส์ โอ้ยพ่อใหญ่ อึบ มา เขย่าเขย่านะคะ อ่าขยับต้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยๆหมุนนะคะ เนี่ยค่ะรากด้านรอบตะกร้าเนี่ยออกมาแล้วนะคะ เปลี่ยนได้แป๊บเดียวก็โตจะต้อง ขยับให้เขาไปอยู่เข่งใหญ่กันแล้วนะคะ ต้นนี้ ลากเขา ลากเยอะมาก มาดูไข่เขากัน จะมีไหมต้นเล็กนะคะ แต่อย่างแรกคือที่ต้องแยกคือ ตัวเนี่ยค่ะ
อันนี้คือเป็นผักที่แม่จะตัดใส่เองใช่ไหมครับ
อืม อืม ได้แล้วนะคะ ต้นนี้ นี่นะคะ ไข่เขาอยู่ข้างใต้นี่นะคะ นี่ อีกต้นหนึ่งค่ะ ยายเอา น้ำใส่น้ำหมักน้ำใส่เดือนใส่ กระโปรงกระแป๋งมา อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งสองต้นนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราแยกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้นะคะ เดี๋ยวพาลงปลูกนะ ส่วนอันนี้ ก็เดี๋ยวดูนิดนึงนะคะว่าเขามี หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูว่าเขามีไข่มีอะไรไหม ตอนจังหวะพาลงปลูกใหม่นะคะ เพื่อนๆต้องเรียงรากดีๆนะ เรียงรากดีๆแล้วมันก็จะขึ้นง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าเราเอารากขดๆนะคะ บางที ตัวไข่ตัวอะไรเขาอะค่ะ มันจะอยู่ด้านลึกเนาะ เป็นต้นเล็กที่ เอ่อ ให้ลูกสามต้นแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวป้อมจะเอาลงปลูกลงเข่งใหญ่เลยนะคะ ไปดูวิธีการปลูกกันด้วย แล้วก็ไปรื้อไข่ต้นใหญ่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ เดี๋ยวจะพาเขาลงปลูกลงในเข่งใหญ่เลยนะ มาดูวิธีการปลูกของเรานะคะ ดินเดิมนะคะ เราจะเอาลงไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูตะกร้านะคะ เราจะเตรียมตะกร้าแบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ต้นมันทรุดลงไปนะคะ แล้วก็วัสดุปลูกของเราก็ นี่ค่ะ ใบก้ามปูหมากพร้อมกับปุ๋ย นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเติมปุ๋ยขี้หมูลงไปด้วยในการบำรุงหัวของต้นบอนกระดาษด่างนะ อ่า เดี๋ยวป้อมจะทำการปลูกให้ดูกันนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นนะ เติมนี่เลยนะคะ ใบก้ามปูนะคะ ที่เราหมักตอนไว้เนี่ย เทลงไปก่อนนะคะ ตัวนี้ ให้เขาอยู่ชั้นล่างเนาะ แล้วก็จะมีตัว มะพร้าวนะคะ เขาอยู่ด้านข้าง นี่ ก็วางเขาลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เติมดิน ที่เตรียมไว้นะคะ ลงไป ตัวดินอันเก่านะ บางทีมันจะมีพวก เอ่อไข่อะไรอย่างเงี้ย มัน
ต้นใหญ่เลย
ลงไปด้วย รวมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เติมลงไปก่อนเลย
ต้นใหญ่มาก
เติมไปบางส่วนนะ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินเก่านะคะ ดินเก่าก็ยังมีธาตุอาหารอยู่นะคะ เนี่ย นี่อ่ะเติมลงไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวมาทำการเลี้ยงรากกันนะคะ มา เรียง แผ่ขยายรากไปด้านข้างนะคะ เพื่อที่จะให้
เอาวาง
เขาแบบอย่างนี้เออไม่ให้มันขดนะ ให้มันแตกออกมาด้านข้างแบบนี้เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ ปุ๊บ ช้อนข้างใต้ลงมา ทำการเรียงรากไว้นะคะ แล้วก็กลบดินลงไปนะ ดินตัวนี้ก็เป็นดินใบก้ามปูนะคะ เดี๋ยวจะเติมมูลไส้เดือนลงไปด้วยนะ อ่านี่มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนก็เติมลงไปเลย เดี๋ยวผสมกับดินนะคะนี่คลุกเคล้ากันไป ชุบ อ่าเท เทเลยนะ นี่นะคะ ทำตอนแดดร่มลมตกนะคะเราก็ไม่ร้อนด้วยต้นไม้ก็ไม่ชะงักนะ อากาศตอนเย็น เติมน้ำ เติมมูลไส้เดือนลงไป
อะไรเว้ย
อ่าเติมมูลไส้เดือนลงไปเลยนะคะ นี่อ่าแม่อยู่ทางนู้นคนเลยครับ อ่ะชุบ ส่วนสองต้นนี้นะคะที่แยกออกมา อันนี้นะคะเดี๋ยวจะ วางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ปลูกแป๊บหนึ่ง ไปเตรียมวัสดุปลูกให้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการชำเขามันจะมี ขุยมะพร้าว เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ มีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับแล้วก็เดี๋ยวใส่มูลไส้เดือนลงไปนิดนึงนะคะ อ่าย้ายมาทางนี้ย้ายมา ทำการปลูกบอนกระดาษด่างนะคะโรยมูลไส้เดือนลงไปนะ โรยลงไป อ่า ห้าร้อยนะคะสามร้อยกับห้าร้อยใครจองไว้ก็คือติดต่อ inbox ได้เลยจ้ะ นี่นะคะทำการปลูกลงไปเลย ใช้มะพร้าวสับขุยมะพร้าวนะคะ ในการทำต้นเล็กนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเขาไว้ในตู้อบบอนสีสักอาทิตย์หนึ่ง พอรากเดินดีแล้วก็ยกมาไว้ด้านนอกอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะก็เป็นอันการ จบสำหรับการแยกต้นเล็กนะ อ่า วางเลยอ่ะต้นใหญ่กันเนาะ อ่ามาวางอย่างนี้นะคะอ่าแม่จับ ลูกทำให้ อืมอ่ะ เคาะเคาะเบาๆนะคะ ให้พออยู่ทรง ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราก็จับวางก้นกระถางไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็
ไม่เห็นกินแล้ว
นี่ ชิ้นใหญ่ๆจับใส่ไปก่อน แล้วก็ค่อยใส่เป็นผงลงไปนะคะ จึ๊บอ่ะ แม่ใส่ แม่จับใส่เลย ประมาณนี้ เคาะเคาะ อืม ฝั่งนี้ โอเค นี่นะ เดี๋ยวเอาเข้าตู้อบนะคะ เดี๋ยวเราไปรื้อกัน ไอตัวต้นใจแอนของเรานะคะ ต้นใหญ่ของเรานะคะ อันนี้ต้อง เทไม่ยากหรอก เพราะว่าเราปลูกแบบคว่ำตะกร้าไง ไม่ยากนะคะ อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ของจ๋านะ นี่ ตาแรกนะคะ กับของน้อยๆกับพ่อ มีแก้วบอ อันนี้นะคะออกมาสามต้นเลยทุกคนนี่หนึ่งสองสามสี่ต้นสี่ต้น ไข่เดียวแต่ออกมาสี่ต้นนะคะ อ่า นี่นะคะ ไข่แรกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรื้อกันต่อเลยนะคะ อันนี้แตกตามาประมาณสี่ตาด้วยกันนะคะ มีอยู่อยู่ตัวไข่เดียวนะคะ แต่แตะต้นมาเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นไข่ของบอนกระดาษด่างใบแรกนะคะ ของต้นใหญ่ที่เรารื้อมานะ นี่นะคะ คือไข่เดียวเนี่ยมันสามารถที่จะงอกมาได้หลายต้นมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มีทั้งหมดสี่ต้นด้วยกันนะคะ ไข่เดียวเนาะ ตัวนี้ป้อมรื้อเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวป้อมจะทำการแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปทำการปลูกแล้วก็อบใส่ ใส่เอ่อภาชนะไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อน น้ำเยอะไป แค่แตะๆพอนะคะ พอให้มันชุ่มชื่นนะ วิธีก็ ตอนนี้ก็คือเราก็จะเกลี่ยๆรอบต้นก่อนนะคะ เกลี่ยรอบต้นไปก่อน แล้วก็จะดูอีกทีคือตรง เอ่อด้านใต้นะคะ คือต้องยกต้นขึ้นไปอะค่ะ ก็ค่อยๆรื้อไป คือ ตอนแรกอะป้อมคิดว่าป้อมจะไม่รื้อนะคะ ก็คือแบบเออให้เขาขึ้นมาอะไรขึ้นมาทีเนี้ยป้อมอะป้อมปรึกษาอาจารย์ป้อมที่เขาทำ สวนบอนกระดาษด่างนั่นแหละ เขาก็เลยบอกป้อมว่า จริงๆแล้วอะถ้ามันต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วเราไม่ได้รื้อ ถ้าเราไม่ได้รื้อเนี่ย บางทีมันอาจจะแบบอยู่ด้านล่างแล้วไข่มันก็จะฝ่อไปก็ได้นะคะป้อมก็เลยโอเค ก็ทำการแบบ รื้อซะหน่อยนะคะ เพราะว่าต้นนี้มันเกินหกเดือนแล้วไงอายุเขาอะ แล้วต้นมันก็ใหญ่แล้วด้วยนะคะ ป้อมก็ ค่อยๆเขี่ย เขี่ยรอบรอบต้นก่อนนะคะ อันดับแรกคือเขี่ยรอบต้นก่อนเลยนะ คืออันเนี้ยป้อมจะคว่ำตะกร้าเลยนะ แต่ป้อมจะเอาข้างข้างรอบก่อนไง คือเราค่อยๆแบบซุยซุยไปแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ คือเพื่อให้รากที่มันอยู่ด้านล่างน่ะมันขยับด้วย เวลาที่ป้อมจะคว่ำตะกร้า มันจะได้ มันจะคว่ำได้ได้ได้โอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่รื้อนะคะ ผลผลที่จะเกิดกับเขาอะค่ะ ก็คือ ตัวไข่มันจะฝ่อทิ้งไปเฉยๆนี่แหละค่ะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าปลูกถึงหกเดือน ต้นใหญ่ประมาณนี้นะคะ ก็ทำการรื้อเลย เพราะว่าบางคนน่ะ ต้นเขาเล็กๆนะคะ เขาก็รื้อเหมือนกัน เนี่ย อ่ะ ผลของการไม่รื้อ เห็นไหม ผลของการไม่รื้อมันก็ฝ่อไปแบบนี้นั่นเอง
ใช่ไหม
นะคะ เนี่ย ฝ่อไปเอง
อืม
แบบเนี้ย
ถึงจะทีเนาะ
เพราะว่ามันลึกไปไงแม่อืม
อืม
พอมันลึกไปเนี่ยมันเกิดไม่ได้ มันก็ฝ่อเน่าไปอยู่ข้างใต้ดินนั่นแหละ ตอนนี้จ๋าเป็นตากล้องนะทุกคน เราจะเทแล้วนะ เราจะเทแล้วนะ เฮ้ยยอ มา มาเลย มาเลย อ่ะ โอเค
ถ้าหนูจะพังอยู่แล้ว
มา อุชอุชอุชโอเค มา เป็นไง ตากล้องใช้ได้ไหม <laughs> ทุกคน
โอเคโอเค
ฝากตากล้องมือใหม่ ต้นบักใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหม ต้นบักใหญ่เลย
ซูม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 
โห เราต้องดูใต้ต้นมันด้วยแม่ ว่า มีไข่มีอะไรไหม เห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหม
นี่นี่นี่
มันน้อยน้อย
นี่นะคะอันน่ะใช่ไหม
บัว โอ้จ๋านี่จ๋ามั่วนี่ <laughs> จ๋ามั่วแม่ดูกล้องด้วยนะแม่แต่หมูมองแต่หนู เป็นดงเลย อ่ะ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เต็มเลย อยู่ตรงนี้เต็มเลย นะคะ นี่นะคะ มันกระจุกกระจุกอยู่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆแงะแซะขึ้นไปนะคะ อันนี้นี่เห็นไหมคะ นี่ ชึบ อันนี้อันนึง อ่านี่นี่
ขายได้หนึ่งบาท
ทุกคนมันกระจุกตัวกันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเต็มเลย เดี๋ยวค่อยๆรื้อนะคะ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปปลูกกัน เนี่ย มัน มันจะยุบไปเองนะคะ ถ้าเกิดมันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันจะฝ่อไปเอง เสียของอ่ะนึกออกปะถ้าไม่รื้ออ่ะ ถ้าหกเดือนแล้วยังไม่รื้อเสียของมาก เอาน้ำฉีดก็ได้ค่ะ แต่พอดีป้อม ป้อมว่าพอน้ำฉีดแล้วมันมันจะเลอะไปกว่านี้ไงป้อมเลยแบบเอามือรื้อๆดูเอา มันอยู่ข้างใต้ทุกคนยังไงเราก็ต้องรื้อนะคะ ตัวเนี้ยก็อยู่ข้างใต้ต้น อยู่ข้างใต้เลยนะคะ จุดที่รื้อออกมานะคะเขาถึงขึ้นไม่ได้สักที นี่นะคะ แล้วก็ทำการพลิกมาอีกข้างนึงแล้วเดี๋ยวเราดูใต้ต้นเขาก่อนค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่แบบว่ามันเกิดได้ยากมาก เพราะมันอยู่ข้างใต้ นี่เห็นไหม นี่ก็ใช่ เนี่ยค่ะ อยู่ข้างใต้หมดเลย อ่านี่อีกเม็ดนึงนี่ ตัวนี้หน่อขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะคุณแม่เอา เอานี้ใส่ ใส่กระบอกกระป๋องไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินเก่านะคะ ใส่ลงไปในตะกร้าเหมือนเดิม สักประมาณประมาณหนึ่งแล้วค่อยเอาเอาต้นแล้วค่อยเอาต้นลงนะคะ ไปด้านข้างเลย ใบก้ามปูนะคะป้อมหมักไว้เยอะค่ะ ว่างๆก็ไปกวาดมาไว้กันนะคะ ทุกคนใส่ใบก้ามปูลงไปก่อนแล้วก็ใส่หน้าดิน ตัวที่เราเทออกไปจากกระถางนะ เพราะว่าบางทีนะคะ มันจะมีพวก ไข่ที่ติดติดอยู่ เขาก็จะได้ขึ้นนั่นแหละ รากเก่าๆนะคะเอาออกมานะเดี๋ยวมันเน่า อ่ะ ราก รากอย่าขดรากอย่างงอรากที่อันไหนยาวๆนะคะ ตัดได้ก็ตัดไม่ตัดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็พยายามอย่าให้มันขด กระจายกระจายมัน ตามนี้แล้วครับท่านผู้ชมมืดแล้วครับ มืดแล้วผมอาศัยแฟลชโทรศัพท์นะคะนี่ ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค พอหลังจากปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็บำรุงต่างๆของป้อมมันใช้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะแล้วก็เดี๋ยววางไว้ในตัวบริเวณที่ เป็นร่มลำไรก่อนนะคะเป็นร่มลำไรนะน้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะขวดเนี่ยเขอะเชียวเพราะว่าไอตัว <laughs> ยาย
มันมาช่วยปลูกด้วย
ไอตัวนี้มันมาช่วยปลูกด้วยนะคะเราก็จะใส่ผสมกับน้ำแล้วก็ลดลงไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวช่วงดึก ไม่ดึกหรอกสามทุ่มนั่นแหละเดี๋ยวพาปลูกนะคะตัวไข่ที่รื้อไปวันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ